ในประวัติศาสตร์พุทธคุณไทย มีเรื่องเล่ามากมายที่ยากจะหาคำอธิบาย และหนึ่งในนั้นคือเรื่องราวอิทธิฤทธิ์เหรียญหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ที่เชื่อกันว่าได้คุ้มครองชีวิตคนนับล้านให้รอดพ้นจากภัยอันตรายอย่างเหลือเชื่อ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมเมตตา มีวัตรปฏิบัติเรียบง่ายแบบชาวบ้าน แต่แฝงด้วยธรรมะอันลึกซึ้ง ในช่วงชีวิตของท่าน ท่านได้สร้างวัตถุมงคลมากมาย ทั้งเหรียญรูปเหมือน พระเครื่อง ตะกรุด เพื่อแจกจ่ายแก่ศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญรุ่นต่างๆ ที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณ มีการอธิษฐานจิตและปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เรื่องเล่าปาฏิหาริย์จากผู้ที่แขวนเหรียญหลวงพ่อคูณมีมากมายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำหลายตลบ แต่ผู้ครอบครองเหรียญกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย มีผู้ถูกลอบทำร้ายด้วยอาวุธปืน หลายรายที่กระสุนไม่ระคายผิว บางรายเหรียญแตก แต่ร่างกายกลับปลอดภัยราวปาฏิหาริย์ ยังมีเรื่องราวการรอดชีวิตจากเหตุการณ์รุนแรงต่างๆ ผู้คนต่างเชื่อมั่นว่าเหรียญของท่านมีอานุภาพคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงอย่างน่าอัศจรรย์ บุคคลสำคัญในเรื่องเล่าเหล่านี้ คือหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ผู้รังสรรค์วัตถุมงคล และบรรดาศิษยานุศิษย์ รวมถึงประชาชนทั่วไปจากทุกสารทิศที่มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นในพุทธคุณของท่าน ผู้คนเหล่านี้คือพยานของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของพวกเขาเอง เรื่องเล่าปาฏิหาริย์เหล่านี้ได้สร้างแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในหมู่ชาวไทย ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณขจรกระจายไปทั่วประเทศ และเป็นที่ประจักษ์ถึงพุทธานุภาพแห่งวัตถุมงคลของท่าน เหรียญหลวงพ่อคูณจึงกลายเป็นวัตถุมงคลอันดับต้นๆ ที่ผู้คนใฝ่หา เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นอกเหนือจากพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว หลวงพ่อคูณยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนนับล้านทั่วประเทศ และชาวไทยในต่างแดน บทเรียนที่เราได้จากเรื่องเล่าปาฏิหาริย์หลวงพ่อคูณ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอิทธิฤทธิ์จากวัตถุมงคลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสำคัญของศรัทธาอันบริสุทธิ์ การทำความดี และการมีสติในการดำเนินชีวิต หลวงพ่อคูณสอนให้เรายึดมั่นในศีลธรรม และการคิดดีทำดี จะนำมาซึ่งความสุขและความปลอดภัยที่แท้จริงในชีวิต